กินไปกินไป หิวจัดหิวจัด ถึงกำหนด ใส่อาหารให้แต่ เมื่อเช้า ใส่ให้แต่ตัวอื่น ตัวนี้มาดูตอนเย็นเอา หมดพอดีเลย ข้าวเปลือกเม็ดก็ใหญ่เกิน เม็ดใหญ่ เกิน อ่ะกินไปกินไปอ่ะ
มันแบบเอง
อืม อายุกรงประมาณ
ก็สบาย
ครึ่งเดือนแล้วนะครับ
สบายเปียก ตอนเปียกใดเลย
เฉลยที่ เข้ามาในบ้านนะครับ สวยครับผมคู่ก็เพราะนะครับ ตัวนี้ล็อกล็อกไว้แล้วนะครับล็อกไว้ทำนกต่อครับ เสียงกลางไปใหญ่ สองกบห้อยนะครับ ตั้งชื่อว่าเจ้าแสนเก่งนะครับที่เข้ามาในบ้านนะครับ เข้ามาในบ้านแล้วก็ มาคูนกในบ้านนะครับตั้งชื่อแล้วนะครับ ว่าเจ้าแสนเก่ง ตั้งชื่อว่าเจ้าแสนเก่งครับผม ล็อกไว้แล้วนะครับตัวนี้นะครับล็อกเอาไว้ทำนกโตครับผม ในค่ายจานเดชนกเขาใหญ่นะครับสายป่าร้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ลงให้ชมนะครับ ถ่ายให้ชมนะครับสวยๆครับผม นกสวยครับผมนกเขาใหญ่ สายป่าร้อยครับผม สวัสดีครับผม